รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะเป็นโชว์ประวัติศาสตร์นะครับ คือจริงๆเนี่ยผมสัมภาษณ์คนมาเยอะ จนไม่รู้ผมเคยสัมภาษณ์ไปแล้วทั้งหมดกี่คน แต่แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะฮะ เป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเมื่อคืนผมบอกผมอยากให้มันถึงวันนี้ไวๆ เป็นคนที่ทำให้ผมถึงขนาดเป็นคนที่มีแฟชั่นในตัวเองเยอะมากผมถึงขนาดต้องไปทำทรงผมเลียนแบบเขา เพราะวันนี้เขาจะเปลี่ยนโลกของกีฬาเขาจะเปลี่ยนโลก ของศิลปะและเขาจะเปลี่ยนโลก ที่เรากำลังอยู่ในวันนี้คุณผู้ชมครับอายิโนะวีรพงศ์ศรีตระกูลกิจการ สวัสดีครับ เหมือนไหม
<laughs> พอได้ครับพอได้
มันมีแค่นี้นะฮะ คือจริงๆพี่โน้ตต้องบอกเลยว่า หลายคนเนี่ยเขาตกอกตกใจมากที่ผมมา ทำเรื่องศิลปะ แต่วันนี้ผมจะต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าศิลปะกับกีฬาและอะไรก็ตามมันคือต้มยำมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ผมดูงานศิลปะ เกือบจะทั่วโลกผมบ้าบินไปถึงอิตาลีผมไปญี่ปุ่นไปเกาหลี art gallery บ้านศิลปินทั่วทั้งประเทศไทยผมไปมาหมดแล้ว งาน ของคุณเป็นงานที่ผมรู้สึกว่า คนทั่วไปเข้าใจง่ายที่สุด เพราะคุณเป็นคนเอาคริสเตียโน RonaLdo สวัสดีครับ <laughs> คุณเอา RonaLdo มาไหว้ในงานของคุณ Everybody wise คนไทยมีคนติดโควิดน้อยที่สุดที่หนึ่งในโลกเพราะเราสวัสดีขอบคุณขอโทษไร้การ shake hug สัมผัสการไหว้คือช็อตเด็ดการทักที่ฮอตที่สุดเรียบร้อย Let's fight virus with Thai ไหว้ใครมีเพื่อนต่างชาติส่งคลิปนี้ให้เขาได้ มันมาได้ยังไงฮะ
คือจริงๆงานนั้นเป็นงานที่โมค่านะครับที่แสดงที่โมค่ามันจะมีหัวข้ออยู่หัวข้อศรัทธาทีนี้คือเหมือนพอมีหัวข้อมาอย่างเงี้ยผมก็ตีความ
อือฮึ
ศรัทธาในแบบที่เรามองเห็นมันก็ความหลากหลายศรัทธาได้ในทุกสิ่งทุกอย่างแหละ คือมันไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของศาสนาหรืออะไรอย่างเดียว แบบ RonaLdo อย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาก็มีศรัทธาในสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย
อืม
คือผมก็หยิบเอามาใส่ เอามารวมกันในงานเดียวอะไรเงี้ย
ครับ คือแฟนกีฬาเองจะรู้จักคุณดีมากเพราะว่ามันมีศิลปิน <laughs> ไม่กี่คนที่จะมีความเป็นกีฬาในงานเราเห็นไม่ว่าจะเป็นรูปบิดมอไซค์ของมาร์คมาเกส แชมป์โลก6สมัยผมเคยไปดูเขาแข่งที่สเปนนะฮะน้อยคนจะได้ feel ว่าเวลาอยู่บนจรวด2ล้อ300กว่ากิโลเมตรเสียวแค่ไหนผมกลัวตายฮะขนาดอยู่บนรถ4ล้อหัวใจจะวายเดี๋ยวเราจะมาขึ้น safety car นะฮะว่าเร็วแค่ไหนจัดไป หรือแม้กระทั่งรองเท้าของนักบาสที่ดังที่สุดในโลก Air Jordan Air Jordan นี่คือรองเท้ากีฬาที่ฮอตที่สุดตำนานนี่เริ่มโดยนักบาสไมเคิลจอร์แดนแต่คนเมกันเรียกเขาว่าจอร์แดน ก็เขาเด่น เด่นจริงๆรองเท้าที่ inspire คนว่าเราบินได้สร้างสถิติเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ถูกประมูลในราคาที่แพงที่สุดคู่เดียวเลย10ล้านบาทแต่เจ้าตัวตำนานแชมป์6สมัยแห่งกระทิงชิคาโกกลับพูดตรงจนน่ากลัวว่า รองเท้าไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นหรอก ต่อให้ shoes ผมสวยกว่านี้36เท่าแต่ถ้าผมลงไปเล่นแบบเน่าๆยิงเกมละ3แต้มก็คงไม่มีใครอยากได้จงพัฒนาเพิ่มคุณค่าตนมากกว่าล่าวัตถุมีราคา ทำไมคุณถึงมีคำว่ากีฬาในงานของคุณเกือบทุกงานนะ
งานผมอ่ะ ผมจะหยิบไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยแหละที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน ในรอบๆตัวหรือบางอย่างที่คนคิดว่าไม่น่าจะอยู่ในงานศิลปะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไอ้ส่วนความเป็นกีฬาเนี่ยที่ผมหยิบมาใส่คือผมชอบความรู้สึกการต่อสู้ความเชื่อในอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยผมชอบตรงนี้ศิลปะมันอยู่ในทุกที่
ครับ คือวันนี้ผมบอกว่าผมดีใจมากและผมตายตาหลับมากที่ผมได้มาสัมภาษณ์คุณคือ ในการทำสื่อเนี่ย บางคนเขาแคร์เรตติ้งเขาแคร์คนดัง คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ดังที่สุดที่มาคุยกับผมคุณอาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุดที่มาคุยกับผมแต่คุณเป็นคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของน้ำใจมากที่สุดซึ่งอันนี้ผมประทับใจมากแล้วเป็นสิ่งที่ มีคนพูดเกี่ยวกับวงการศิลปะ ว่ามันเป็นวงการที่ย้อนแย้งมาก คือเขาบอกว่า art เนี่ยคนดูแล้วคุณจะเป็นคนดีขึ้นคุณจะเป็นคนที่ sensitive ขึ้นอ่อนไหวมากขึ้นแต่เขาบอกวันนี้เดินเข้าไปในแกลเลอรี่จะไปซื้องานโอ้โหงานมันราคาแพงมากกับสอง คนที่มีปัญญาจะไปซื้อ ในหลายๆประเทศเนี่ย เป็นต้นตอของปัญหาทั้งนั้นเช่นรูปแพงคนที่มาซื้อบางคนบางชาติ เอาเงินสกปรกมาฟอกในงานศิลปะ เทปที่ผมสัมภาษณ์และเรตติ้งดีที่สุดกับอาจารย์ช่วงมูลพินิจเขาพูดถึงขนาดบอกว่า ต้นไม้ตายเหลือซากก็ยังสวยคนรวยตายเหลือซากไม่อยากเห็น วงการศิลปะดูเหมือนกับจะเป็นจรรโลงจิตเป็นคนดีรักธรรมชาติมีความเป็นตัวตนแต่มันก็มีบางคนที่ ใช้ทฤษฎีนาฬิกา ปั่นราคาผลิตน้อย กักสินค้าแต่ช็อตเด็ดที่สุดของคุณที่ผมฟังแล้วผมน้ำตาซึมแล้วผมอยากให้คนมาดูคุณก็คือ เจ้าของฉายาว่า ขอเล่นๆให้จริงๆเขาบอกว่าคุณเปิดงานอะไรของคุณสักงานหนึ่งแล้วมีแม่ค้า บอกว่างานคุณสวย คนส่วนใหญ่บอกว่าต้องการจะปั่นราคาต้องการให้ไปอยู่กับนักการเมืองซุปเปอร์สตาร์ ผมไม่รู้ข่าวผมถูกแบบผมได้ข่าวว่าคุณให้งานแม่ค้าไปฟรี
ครับ
ๆอันนี้ยืนยัน
<laughs> ครับคือผมรู้สึกว่าตัวเราได้ทุกอย่างจากมันแล้ว
ได้ทุกอย่างคือมีความสุขในการได้สร้างเขาขึ้นมา
ครับ ครับผมได้มาหมดแล้วแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดเนี่ยผมก็อยากจะให้กับคนอื่นที่เขาเห็นแล้วผมอยากลดความรู้สึกว่าเฮ้ยศิลปะเนี่ยมันมีแต่คนที่มีเงินเหลือๆเนี่ยถึงจะซื้อได้ใช่ไหม แต่ผมอยากมองให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันใครก็มีสิทธิ์คือผมคิดว่าถ้าเกิด แม่ค้าหรือใครทั่วไปเนี่ยที่เขามาเห็นเอ้ยชอบขอ แล้วเราให้ไปเนี่ย เขาก็จะเริ่ม มีความสนใจในศิลปะแล้วใช่ไหมครับ
อื
คือ
ม
แล้วเขาก็จะค่อยๆค่อยๆเกิดความสนใจเหมือนมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองเหลือเฟืออะไร ครับ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันสำคัญกว่ามันคือสิ่งที่เขาบอกว่ามันจะยกระดับจิตใจได้ช่วยสังคมได้อะไรเงี้ย
คนประสบความสำเร็จคนร่ำรวยจะบอกว่า เราจะให้ของคนในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้แล้ว อันนี้ทุกคนพูดกัน เคยมีคนแซวคนร่ำรวยมากๆว่า ขนาดขี้หมายังไม่อยากให้คนอื่นเลย แต่คุณดันมีทฤษฎีของคุณว่า เราจะให้อะไรใครเราต้องโคตรรักสิ่งนั้นผมไม่เคยได้ยินปรัชญานี้จากที่ไหนมาก่อนจนกระทั่งผมมาคุยกับคุณทุกคนบอกรอไปใช้ก่อนแล้วค่อยให้ผมไม่เคยเห็นใครบอกว่าฉันรักชิ้นนี้ที่สุดฉันให้คุณ คุณเอาทฤษฎีนี้มาจากไหนฮะ
จริงๆมันก็ ไม่เชิงทฤษฎีคือผมทำตามความรู้สึกอ่ะ
Feeling คุณ
คือผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีสำหรับเรา เราก็อยากให้มันมีการเดินทางอ่ะคือผมรู้สึกว่า อยู่กับเรามันก็อยู่ไปอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม ให้มันได้เดินทางดีกว่าอะไรเงี้ย
ศิลปินหรือจะไม่ใช่ศิลปินใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เราคุยกับเขาแล้วเราอยากเป็นคนดีขึ้นน่ะนั่นน่ะเป็นคนที่เราควรจะสังฆกรรมด้วยฉะนั้นวันนี้ผมมีของขวัญมาให้คุณเล็กๆน้อยๆ และจริงๆตัวนี้มันถูกออกแบบมาเป็นแจ็คเก็ตที่ให้แค่ พิธีกรใส่แต่คุณพูดว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เรารักเราก็ให้มันมีเป็นสายรุ้งมันมีเป็นมงกุฎเรากำลังต่อสู้กับเรื่องนึงคือเรื่องเพศด้วยสมัยก่อนเขาบอกเป็นกงเป็นเกย์อะไรมันนั่นวิวเขาเลยผมว่าเขาคงพยายามจะบอกว่า ความหมายผมนะการที่จะเป็นที่หนึ่งได้คุณต้องรับได้ทุกสิ่งรับได้ทุกอย่างแล้วคุณก็จะเป็นที่หนึ่งแล้วคุณก็ไปดูช่องผม <laughs> Champ Channel นะฮะฉะนั้นวันไหนก็ตามที่คุณรู้สึกคุณหนาวก็ จะได้รู้นะฮะว่าคนที่เขาเคยหนาวคุณเคยให้ความอบอุ่นเขาแล้วมาวันนี้ถ้าเกิดวันไหนคุณหนาวผมเองเป็นกำลังใจให้
ครับขอบคุณครับ
นะฮะ ผมเคยถามคุณคำถามหนึ่ง ถามเสร็จปุ๊บนี่แทบจะ ตกเก้าอี้เลย5 ปีกว่าจะได้ปริญญาตรี3 ปีกว่าจะได้ปริญญาโท8 ปีกับการเรียนซึ่งทุกคนบอกมันต้องเข้มข้นต้มยำมาก คุณกลับบอกว่าเรียนมาเพื่อทิ้งนี่แปลว่า